ขอพื้นที่หน่อยครับ
เดี๋ยวหน่อย
P47 Thunderbolt
ตามกล้อง
มันขวางเขา ขวางกล้อง เบาอ่ะหน้าเบา
ไม่ทีมมันเนาะ
อยู่เจ อยู่เจ
เหมือนหน้าเบาอ่ะ
หน้าเบา บอกใช่ไหมรีบเลย
เอาอีก
เยอะ
ซ้ายขวาพอดีเลยเฮีย
เดี๋ยวมาดิเดี๋ยวมาดิเดี๋ยวมาไกล
ลิฟต์เลย ยังเบาอยู่เลย
เบาด่วนเลย
โอเค
อยู่แฟบเลยไม่ต้องกิน
กินขวา
ได้เลย มันลอยขึ้นเยอะนะ
บอกแล้วเยอะชิบหายเลยมันเร็วเซอร์โวอ่ะวุบวุบวับเลย
มันลอยขึ้นเยอะนะมันไม่ใช่
มึงเอามือคา
แล้วทำไมบินไกลจังวะ
มึงเอามือคาดาวได้ปะล่ะ
อย่างทางเลยเอามาใกล้ๆก่อนมันไกลไปเดี๋ยวมันดูอาการยาก
เอานะ มึงพอกูสับปุ๊บมึงรอดูอาการปุ๊บ
เราบอกเลยว่าแฟบหนึ่ง
เอายังแป๊บนึง
อ๋อ แฟบยัง
โหลอยหืดเลย
เอ็กเอ็ก เอ็ก
อีก
เอ็ก
เดี๋ยวมาดิ
อาปลาตรงไหนอ่ะ
ดับพอดี
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่แล้วมั้งเนี่ย
เอ็ก
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวจะเริ่มดาวลงมานะพอแล้วพอแล้วเจ
เดี๋ยวมาไกลเกิน
โอ้เหี้ยส่งลิฟต์เลย
โอ้โห ไกลมาก แต่ครูยังไม่ต้องนะ
หัวเลย มึงกินดาวรอเลยเดี๋ยวกูกดหัว
อย่าเพิ่งกูขอลองก่อน เพราะว่านี่มัน
เอายังอ่ะกูนะ
เออลมมันหมุนหมุนไหม
เอามือคาดาว
ตีข้างหลังก็มี
ดาวเลย เบา พอแล้วพอแล้วว่ากัน
ยังร้อยอยู่
ว้า
ดาว ดาว ดาว
ได้บินได้ เสียงเงียบบินได้บินจริงแล้วบินโคตรไกล
ผมไม่มองไม่ออกความนึกหาย
เออผมกลัวเขาหลง
ทำโค้งไปเดียว
อันนี้นะครับ
ลงเลยลงเลย
ยอดเลยวะ
ดิฟด้วย ดิฟด้วย
บินดีแท้ ถึงว่าดิ
อันนี้รอบเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
มันเอาตะกั่วถ่วงมาเต็ม
ช่างพิมพ์เรียบร้อย
พิมพ์เรียบร้อย ทั้งแฟบหนึ่งแฟบสอง
ขนาดถ่วงขนาดนั้นแล้วยังลอย
ยังลอยมันดูอาการมันเบามากเลย
เบามากเบาจริง ขนาดถ่วงยังลอย
ไม่ลงแฟบด้วย เบา ลำเบาวงเลย
โอเค
เอาเหรอ
รอแล้วโอ้โห
ไม่ต้องขึ้นไปสูงต่ำๆนี่แหละ
เนี่ยป่าอุ๊ดไปอย่างนี้น่ะลำนั้นน่ะลงแล้วไม่ลงไงเร่งต่อหมุนเลย ตีกาเรียบร้อย
คอแซเหรอคอแซเหรอ
ใช่
คอแซแน่นอนอยู่แล้ว รอบนี้ได้แล้ว
กระโดดหัวลงปุ๊บเลยนะ
ลำมึงร่อน
โอเค โอ้โหดูมันไหลดิ
ดูดิ
อ๋อแสดงว่าเครื่องมันเร่งอยู่
เครื่องมันเร่ง
ดิฟตูดไปทีนึง
ใจเรา
ลงก็เลยทำไมเขาไม่มีลงไป
เนี่ย
เอาล้อ
ไอ้ล้
หลังล้อหลังล้อหลัง
อพับล้อพับหยุดก่อนเลย
ปิดเลยดับเครื่องเลยดับเครื่องเลย ถึง